สวัสดีค่ะ รายการค้ารายการต่อไปคือรายการค้าวันที่ 31 มกราคมนะคะ รายการค้าที่ 3 คือโอนปิดภาษีซื้อภาษีขาย ดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขายค่ะ เราจะเริ่มโดยการเรียกดูรายงานภาษีซื้อและภาษีขายก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่ รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักณที่จ่ายนะคะ เราจะเลือกรายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ รายการนี้เราจะคลิกเข้าไปเลยค่ะ ใส่ช่วงของวันที่ ขออภัยค่ะ ใส่ช่วงเดือนของวันที่ในใบกำกับภาษีนะคะ ตั้งแต่เดือน เราจะเปลี่ยนจาก 02 เป็น 01/2558 ค่ะ ถึงนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น 01/2558 ค่ะ เนื่องจากบัญชีของเรานะคะ ได้บันทึกเพียงแค่ 1 เดือนนะคะ ค่ะ ตรงเลือกช่วงประเภท VAT นะคะ เราจะใช้ตั้งแต่ 1 ถึง 5 ค่ะ คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ กด Print ค่ะ ค่ะ โปรแกรมนะคะ จะแสดงรายงานภาษีขายนะคะ รวมใบเพิ่มหนี้ลดหนี้นะคะ โดยที่รายการแรกคือบริษัทสุวรรณชาติจำกัดนะคะ จำนวนภาษีมูลค่าเพิ่ม 1,848 บาท ที่ 2 คือบริษัทใจเย็นคาเฟ่ รวมจำนวนมูลค่าภาษีนะคะ คือ 2,450 บาท ที่ 3 คือบริษัท 13 เหรียญ มูลค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ คือ 2,128 บาท และบริษัท 13 เหรียญ คือที่หักที่ลดหนี้ภาษีนะคะ คือ 924 บาทค่ะ รวมเป็นเงินทั้งหมด 5,502 บาทนะคะ ค่ะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราจะกด Escape เพื่อออกนะคะ และ Cancel ค่ะ ต่อมาเราจะมาที่รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตรงที่เลือกช่วงวันที่หรือช่วงเดือน เราจะใช้เป็นเลือกช่วงวันที่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 01 เปลี่ยนเดือนเป็น 01/2558 ค่ะ ถึงวันที่ เราจะเปลี่ยนเป็น 31/01/2558 ค่ะ ค่ะ และเราก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ เราจะคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ และเลือก Print ค่ะ ระบบนะคะจะพาเรามาที่หน้ารายงานภาษีซื้อค่ะ รวมเพิ่มหนี้และลดหนี้นะคะ รายการแรกคือบริษัท AS Trading นะคะ จำนวนภาษีคือ 1,960 บาท บริษัทที่ 2 คือบริษัท iCream Solution จำนวนภาษีคือ 350 บาท บริษัทที่ 3 คือบริษัท iCream Solution จำนวนภาษีคือ 2,345 บาท และค่าน้ำประปาจำนวนภาษี 147 บาท ค่าโทรศัพท์จำนวนภาษี 84 บาท ค่าไฟฟ้าจำนวนภาษี 217 บาท รวมจำนวนภาษีทั้งหมดคือ 5,103 บาทค่ะ เมื่อเราดูแล้วนะคะ เราจะกด Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ ต่อมาเราจะมาทำการบันทึกเพื่อปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow นะคะ เราจะเลือกลงรายวันค่ะ และใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ ซึ่งมีอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกดปุ่มโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เราจะเปลี่ยนวันที่ลงบัญชีเป็นวันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ต่อมาจะมาที่รายละเอียด เราจะพิมพ์ว่า ปิดภาษีซื้อขีดภาษีขาย 01/58 ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้บันทึกตรงนี้แล้วนะคะ เราจะลงมาที่ชื่อบัญชีค่ะ รายการแรกนะคะ เราจะเดบิตภาษีขายค่ะ เราจะคีย์ลงไปเลยนะคะ จำนวนเงินที่เราเดบิตภาษีขายคือ 5,502 บาทค่ะ รายการที่ 2 เราจะทำการพิมพ์ว่าลูกหนี้สรรพากรนะคะ จำนวนเงินนะคะ เราจะเว้นไว้ก่อน เราจะมาที่ 3 ค่ะ คือเครดิตภาษีซื้อค่ะ เราสามารถพิมพ์แค่ภาษีนะคะ แล้ว Enter ดูได้ค่ะ เราจะเลือกภาษีซื้อรหัส 101502 ค่ะ จำนวนเงินเครดิตคือ 5,103 บาทค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาที่ลูกหนี้สรรพากรนะคะ เราจะกดสมดุลหรือ F2 ค่ะ จะเห็นว่าลูกหนี้สรรพากรนะคะจำนวนเงินจะขึ้นทางฝั่งเครดิตค่ะ คือ 339 บาท เนื่องจากภาษีซื้อของเรานะคะ ได้น้อยกว่าภาษีขายค่ะ เพราะฉะนั้นของเราจะต้องเครดิตลูกหนี้สรรพากรนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดคือ 5,502 บาทค่ะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะกด F10 ค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้นะคะ และ Escape เพื่อออกจากหน้านี้นะคะ ค่ะ Escape อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ Cancel ค่ะ ค่ะ รายการค้าวันที่ 31 มกราคม รายการค้าที่ 3 ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ